สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
มาอยู่กันต่อกับไม่ตกขบวนนะคะยังคงอยู่ที่ประเทศจีนค่ะพาไปที่เมืองมณฑลเหลียวหนิงนะคะเขามีข่าวเกิดขึ้นมาที่โรงพยาบาลทหารในเซินหยางนะคะซึ่งเป็นเมืองเอกของที่เนี่ยเขาบอกว่ามีประเด็นว่าหมอนี่นะคะกระทืบคนไข้
ครับ อ่า เดี๋ยวหนิงฮะ ครับ เหลียวหนิงฮะ ครับ ใช่
นะคะ คือกระทืบเลยอ่ะ
คือเหยียบหน้าอกเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
ใช่ นะคะนี่คือภาพคลิปจากวงจรปิดนี่คือที่อุ้ยแต่ละอะไรเนี่ย
นะฮะ เหยียบเลยฮะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ
นะคะประเด็นมันก็มีอยู่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นอยู่นี้นะคะคือว่า
ครับ
ตำรวจเนี่ย กับพยาบาลช่วยกันลากตัวนายเจ้าเหยียนลี่ซึ่งเป็นผู้ป่วยทางจิต
อ่า เหยียนลี่ ใช่ครับ
ลงมาจากเตียงด้วยแล้วก็มีการกระทืบ
ครับ อ่า
นะคะแล้วทีนี้เผอิญว่าพี่ชายของคนป่วยคนนี้เนี่ยนะ ไปพบเพราะว่าไปเยี่ยมพี่ชาย
ใช่ครับ อ่า
เจอเสร็จก็เลยมีการฟ้องร้องกัน
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็พอฟ้องร้องกันเนี่ยประเด็นที่ถูกกระทืบอย่างนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าทางทีมแพทย์เนี่ยให้การว่าก็เพราะว่านายเจ้าเนี่ยคนที่ถูกกระทืบเนี่ยนะคะ
อ่า อืม
ไปพูดจาหยาบคายใส่นางพยาบาล
เอ๊ะแต่เขามีปัญหาทางจิตนี่นะ
ก็ไม่รู้ไงก็เลยไม่ happy
เอ้า อ๋ อ
ก็เลยมีการอาจจะเก็บโมโหโทโสเก็บอารมณ์ไม่ไหวก็เลยกระทืบซะอย่างนั้น
ครับ อ่า
ทีนี้เนี่ยก็เลยจะมีการชดใช้เงินให้กับทางฝ่ายผู้เสียหายนะคะเป็นประมาณ
ใช่ครับ
1.8 ล้านบาทแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยคือญาติเนี่ยไม่ยอมไม่เอา
อ้าว
ก็จะต้องฟ้องร้องขึ้นศาลให้ถึงที่สุดโอ้ยใครจะไปยอมล่ะ
ครับ เพราะว่าเขาบอกว่านายเจ้าเนี่ยไปอีกโรงพยาบาลนึงเนี่ยแพทย์ตรวจพบว่าจากการถูกกระทืบครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นอัมพาตได้เลย
ตายคือตอนแรกอาจอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตแล้ว
ใช่
ถูกกระทืบซ้ำ
ใช่
อาจจะอัมพาตอีกต่างหาก
ถูกต้อง
โอ้โหโหดร้ายมากเลยนะคะ
ทีนี้เขาก็เลยจะฟ้องเนี่ยไม่อยากได้ค่าทำขวัญแล้วอยากจะแบบว่าให้ศาลลงโทษเราหมอกับพยาบาลที่กระทำการนี้
อันนี้ต้องให้ถึงที่สุดมันกระทำเกินกว่าเหตุนะ
ถูกต้อง เกินกว่าเหตุจริงๆครับผม
อันนี้เนี่ยเป็นหมอกระทืบ
ใช่
คนไข้แต่อันนี้เนี่ยไม่รู้ใครกระทืบใคร
ใช่ เป็นป้ากระทืบไม่กระทืบหรอกป้าปาดหน้าหมออย่างนี้ดีกว่าพัว
พัวเขาให้อย่างนี้
เป็นหญิงชราครับเป็นข่าวของหญิงชรา
ค่ะ
มีข่าวว่าหญิงชราคู่สามีสูงอายุเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รอเอ็กซเรย์อยู่ แต่ทีนี้เนี่ยเกิดปัญหา
ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
ใช่ครับที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนโรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลประชาชน ทีนี้เนี่ยกำลังจะรอก่อนอันนี้อยู่รอเอ็กซเรย์อยู่ แต่ทีนี้เนี่ยมีคนมาปาดหน้านางปื๊ดเข้าไปเอ็กซเรย์ก่อน นางก็ไม่พอใจ นางก็บอกว่า
คือว่า นางเนี่ยกับสามีจะต้องไปเข้าห้องเอ็กซเรย์
ใช่
ทีนี้เนี่ยมันก็มีคิวไงปรากฏว่าเขาอ่ะไม่ยอมเข้าคิว
อ่า ใช่
ใช่ไหมก็คือจะไปบอกหมอว่าหมอบอกว่าต้องขอเข้าไปก่อนได้ไหมอะไรหมอว่าไม่ได้ต้องมาตามคิวนะคุณป้าขาปรากฏว่าพอมีคนที่คิวก่อนนางอ่ะไปปุ๊บนางก็ไม่ยอมหงุดหงิดก็ไปกระชากหมอมาไปตบหน้าเขาซะอย่างนั้น
เออ อ่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือไม่พอใจที่หมอไม่ให้แซงคิวว่างั้นง่ายๆ
ซึ่งจริงๆ ล่าสุดเนี่ยโรงพยาบาลก็ได้ออกแถลงการมาแล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่เข้าไปก่อนเนี่ยได้รับอุบัติเหตุอย่างฉุกเฉินถูกรถอุบัติเหตุรถยนต์ก็ต้องเข้าไปเอ็กซเรย์ทำการรักษาอย่างเร่งด่วน
แล้วก็คิวเขาก็มาก่อนด้วย
ใช่ครับ
นะคะเพราะตอนแรกเนี่ยตอนที่มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีใครก็ไม่รู้ไปโพสต์ไงบอกว่าหมอทำร้ายผู้คนไข้
อืม อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายเนี่ยจะแซงคิว
ใช่
หมอไม่ยอมนางก็เลยโกรธก็เรียกหมอมาจัดการโบ๊ะเข้าห้าให้
อ๋อ ซัดเข้าเต็มหน้าให้
ซัดเข้าไปเต็มเหนียวนะคะไปที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องที่แบบเอ๊ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องของแม่ผัวเอ้ยใช่ไหมแม่ผัวลูกสะใภ้ถูกละ
ครับผม แม่ผัวลูกสะใภ้ถูกต้อง
มีครอบครัวหนึ่งผู้ชมคะเป็นผัวเมียแต่งงานกัน
ครับ
ปรากฏว่าเมียนี่นะคะไม่ยอมให้แตะต้องเนื้อตัวคือไม่ให้ร่วมเพศแล้วก็แม้กระทั่งกอดจูบในงานแต่งงานก็ไม่ยอม
โอ้แล้วจะแต่งงานกันไปทำไม
นะคะ ที่ นั่นน่ะสิทีนี้นะคะคุณแม่ของฝ่ายชายคือคนนี้เนี่ยอันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะคะ
ครับอ่าใช่ ครับ
คือรู้สึกว่าเครียดมากกับเรื่องนี้ก็เลยปีนไปที่ตึกชั้น 10จะฆ่าตัวตายเพราะรู้มาว่าลูกสะใภ้ไม่ยอมหลับนอนกับลูกชายตัวเอง
อ่า ครับ อ่า โอ้ตาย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 
เฮ้ยทำไมต้องขนาดนั้น
ครับ
อาจจะเครียดมากก็ได้
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็เลยไปถามนะไปถาม ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
ว่าทำไมไม่ยอมนอนด้วยลูกสะใภ้บอกว่าก็สามีกรนเสียงดังอ่ะ
อ่า ก็เลยบอกว่าเสียงดังแล้วนอนไม่ได้ก็เลยแบบว่าหนีไปนอนข้างนอกดีกว่า
แยกห้องนอน แม่สะใภ้ก็โมโหจ้าก็เลยบอกว่า
ครับ
งั้นก็ออกบ้านจากบ้านฉันไปเลย get out ปรากฏว่าลูกสะใภ้เฮ้ยได้ทีจ้าออกไปจริงๆด้วย
ออกไปจากบ้าน เลย อ่า
ออกไปจริงๆนางฉินซึ่งเป็นแม่เนี่ยก็เลยโกรธก็เลยคิดว่า นางนี่เนี่ยมาแต่งงานกับลูกฉันอ่ะต้องหลอกสมบัติหวังเงินแน่ๆเลย
ถูก
ก็เลยมีการฟ้องร้องกันเพราะว่าหย่ากันแล้วแล้วก็มีการขอสินสอดทองมั่นคืนมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อดีตลูกสะใภ้ก็บอกโนเสียใจด้วยถ้าอยากได้ก็เชิญขึ้นศาล
ไปฟ้องกันเอาเองละกัน
โอ้โห
ฉันไม่ให้เธอคืนหรอก
ตายตายตายงานนี้มันสงสัยไม่รู้ถูกหลอกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกหลอกนะครับผมฮะเดี๋ยวไปที่อีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องของพนักงาน
นะคะ
บริษัทหนึ่งซึ่งคงจะทำงานไม่เป็นที่ถูกใจเจ้านายแต่พอไม่เป็นที่ถูกใจเจ้านายแล้วเนี่ยก็ถูกสั่งให้ออกมาคุกเข่า
เฮ้ยแต่ก็ไม่รู้ถูกสั่งหรือทำเองไงยังไม่รู้เลย
ให้ออกมาคุกเข่าที่ <laughs> สะพานลอยบริเวณบริษัทนั้นครับผม
ค่ะ นี่ค่ะภาพเนี่ย
ใช่ครับผมทีนี้เนี่ย ทุกคนก็แบบว่าคนโลกในโลกโซเชียลเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะแบบไม่น่าจะทำกันแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นการผิดกฎหมายก็ได้เพราะว่าเป็นการข่มขู่หรือบังคับพนักงานให้ออกมาทำแบบนี้
แล้วมันดูละเมิดสิทธิเพราะว่าภาพที่คุกเข่าอย่างนี้นะคะก็จะมีป้องมีป้ายเขียนกระดาษอยู่ว่าขอคุกเข่า
ครับ
ถ่ายโทษสะพานบนถ่ายโทษบนสะพานลอยเป็นเวลา1 ชั่วโมงฐานทำงานไม่เสร็จแล้วก็มีช่องมีชื่อด้วยทีนี้นักวิชาการด้านกฎหมายท้องถิ่นก็ออกมาบอกนะคะว่าการกระทำเนี่ยผิดกฎหมายหากตรวจว่าบริษัทหรือนายจ้างบังคับข่มขู่พนักงานให้มาทำอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าพวกเขาสมัครใจทำเองหรือว่า
ไม่เสร็จ ครับ อืม โดนบังคับออกมา
โดนบังคับออกมาบ้าใครจะสมัครใจล่ะ
ครับ นั่นน่ะสิใครจะไปสมัครใจ
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนบังคับดิฉันก็คงต้องลาออกแล้วนะคะทำถึงขนาดนี้มันละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันก็เกินไป
อ่า อินเกินไปนะท่าทางอินเกินไปนิดนึง
ฮะ นิดนึงไม่ได้ของนี้ไม่ยอมกันไม่ได้อ่ะยังอยู่ที่จีนนะคะที่มณฑลเสฉวนประเทศจีนคุณผู้ชมขาเป็นเรื่องที่แบบโอ้แต่ละเรียนเห็นแล้วจะ
อ่า ครับ
อาเจียน
อาเจียน
ก็คือว่าเป็นเรื่องของทหารนะคะเขาบอกว่าที่จีนนะคะมีนายสิบ
ครับ
ใช่เผิงเป็นครูฝึกทหารส่วนน้องคนนี้เนี่ยไม่ใช่ครูฝึกนะ
เผิงครึ ไม่ใช่ครับ
เขาบอกว่าให้นักเรียนทหารเนี่ยไปทำความสะอาดห้องน้ำ
ถูกต้อง
แล้วก็หอพักให้สะอาดเอี่ยมนะต้องให้ได้มาตรฐานเท่านั้นปรากฏว่ามาตรวจเช็คโอ้โหไม่สะอาดเลยไม่พอใจจะต้องลงโทษปรากฏว่าค่ะนายทหารคนนี้ใจกล้ามากเป็นฮีโร่ตัวจริงกระทิงแดงออกมาพิสูจน์ความสะอาดของห้องน้ำด้วยการเอาลิ้นเลียแผลบๆลงบนบริเวณคอเป็ดไม่ใช่
อ่า ครับ บอก บอฮานแล้วบอกว่าโอ้สะอาดมากเลยครูมันไม่มีสะอาดไปกว่านี้อีกแล้ว
คอห่านอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนแค่ห้องน้ำอย่างเดียว
เขาไปเรียนที่ห้องเขาด้วย
ไปเรียนที่หอพักด้วย
<laughs>
บ้าไปแล้วไอ้น้องเอ้
ครับ
ยนะเพื่อนก็เฮฮากันไปสนุกสนานปรากฏว่าพออย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆก็โห่เราเย่
เย้
กันไปปรากฏว่าโดนทำโทษไหมไม่โดนแล้ว
ครูฝึกบอกว่าไอ้นี่มันใจกล้ามากยกโทษให้มันแล้วกันจบ
เดี๋ยวโทษได้ไหม ตอนนี้ไม่รู้ไปโดนเชื้อโรคอะไรบ้างนะ
ถูกต้อง
ก็เป็นเรื่องความกล้าหาญที่ไม่ต้องทำกันก็ได้
ครับ
นะคะดูแล้วก็
เดี๋ยว
สกปรก
เราไปปิดท้ายกันที่นี้ดีกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบใหม่แต่ทีนี้เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปส่วนมากเนี่ยจะผอมๆขาวๆสวย
ค่ะ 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 แน่นอนพอบอกเกิร์ลกรุ๊ปนี่ก็ต้องแบบหุ่นเอวสะโอดสะอง35 24 35สูง170 ขึ้น
ๆพอแล้วแต่ห้าสาวเนี่ยชื่อวงโปจะทีนี้เนี่ย
อะไรอย่างนี้สิ ก็จะ
นางมาแบบ
ประเทศไหนเนี่ย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นางมาแบบ big size
โอ้โห
บิ๊กบึ้มเลย
ก็เรียกว่าถึงเวลาแจ้งเกิดของสาวอวบทั้งหลายแล้วนะ
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ทีนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่า5คนเนี่ยถ้าเกิดใครน้ำหนักลดลงไปตามที่กำหนดเนี่ยจะถูกไล่ออกจากวงด้วย
อุ้ยตายแล้วผอมไม่ได้
ขอไม่ได้
ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นไอดอลสาวเนี่ยหรือว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจะต้องผอมสวยเท่านั้นทีนี้เนี่ยสาวๆกลุ่มนี้บอก no จ้ะทำไมจ้ะถ้าฉันอ้วนเนี่ยฉันอวบหน่อยฉันจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไม่ได้เหรอ
Who care ฉันอยากจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปบ้างใครจะทำไม
ใช่ และโอกาสก็มาถึงพวกเธอนะคะสาวๆทั้ง5คนเนี่ยผ่านการคัดเลือกเข้ามาทั้งแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยแล้วเนี่ย76กิโลกรัม
รวมกันทั้งหมดเนี่ย
รวมทั้งหมด 5คน
380 กิโลกรัม
380กิโลกรัมนะคะซึ่งพวกเธอเนี่ยก็จะมีผลงานออกมาให้ดูกันในไม่ช้าวันที่ 28 มกราคมนี้ด้วย
อาทิตย์หน้านี่แหละฮะ
สำหรับชื่ออะไรนะวง
ชื่อวงว่าโป๊จะกับซิงเกิลที่ชื่อว่าโป๊ะโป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 ะจะลิงโกะชื่อยาวไปนิดนึงอ่านไม่ค่อยถูก
ป๊อ จะ แล้วก็ทิ้งท้ายกับสาวๆอวบเหล่านี้นะคะว่าเธอก็สามารถที่จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้ความน่ารักของวงโป๊จะเป็นยังไงวันนี้ไปดูกันส่วนนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ